ผู้อาวุโสซูจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ระบุว่าจางกุยได้ตายไปแล้ว เจ้าแน่ใจหรือ แล้วมันตายได้ยังไง เป็นฝีมือใครกัน ข้อมูลของหอจันทราทมิฬจะผิดพลาดได้อย่างไร มีความเป็นไปได้อย่างมาก ว่าไม่ใช่ฝีมือของผู้แข็งแกร่งแห่งแคว้นฉิน หรือต่อให้เขายังไม่ตาย หากเขาปรากฏตัวเมื่อไหร่ หอจันทราทมิฬจะต้องจัดการสังหารเขาทันที ข้อมูลของหอจันทราทมิฬจะผิดพลาดอีกไม่ได้เด็ดขาด ในส่วนของการซื้อขายข้อมูลผู้อาวุโสซูนั้น ก็ถือเสียว่าไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องก็แล้วกันนะครับ ผู้อาวุโสคิดว่าอย่างไร ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ เช่นนั้นข้าก็จะไม่ไล่ตามไอ้สารเลวจางกุยนั่นอีก แต่ข้าขอฝากฝังให้เจ้าตรวจสอบที่อยู่ของสิวลัว บุตรชายของข้าให้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ข้าจะจัดการด้วยตัวข้าเองเลย ทันทีที่มีข่าวข้าจะรับแจ้งให้ท่านผู้อาวุโสทราบทันที เช่นนั้นต้องขอรบกวนเจ้าแล้วขอบคุณมาก ท่านอยู่บ้านเป็นเวลา10 เดือน ระบบขอมอบรางวัลเป็นกระดิ่งเพลิงลี้ลับ กระดิ่งเพลิงลี้ลับ สมบัติจักรพรรดิระดับต่ำ ภายในเต็มไปด้วยเพลิงลี้ลับ ร้อนแรงจนแผดเผาฟ้าดินได้ พลังใดๆมิอาจเทียบ สมบัติจักรพรรดิอีกหนึ่งรางวัลประจำปี อย่างแย่ที่สุดก็จะต้องเป็นตำราระดับสวรรค์ หรือไม่ก็บัญญัติแห่งสวรรค์แล้วล่ะ เขตแดนสัจจะก็อยู่แค่ก้าวเดียวแล้วด้วย ดื่มชาอีกสักแก้วอาจจะบรรลุได้เลยก็ได้นะ ท่านพี่13ตอนนี้ข้าบรรลุชั้น3ของเขตแดนลี้ลับแล้ว ต้องขอขอบคุณตำราเล่มนั้นของท่านลุงสาม ท่านลุงสามสมกับเป็นผู้ที่สั่นคลอนแคว้นฉินได้จริงๆ พี่13ท่านต้องหมั่นฝึกบำเพ็ญให้ก้าวหน้ามากๆนะ อย่าได้ทำตัวขี้เกียจเชียว ไม่เช่นนั้นท่านจะทำให้ท่านลุง13เสียหน้าได้ เจ้านี่ไม่เข้าใจอะไรเลย อยู่อย่างผู้อ่อนแอต่ำต้อยเช่นนี้ก็สบายดีออก ดีกว่าต้องฝึกบำเพ็ญตบะอย่างหนักทุกวัน น่าเบื่อจะตาย มาได้จังหวะพอดี ลองจิบชานี่ดูสิ ได้ ว้าว ชานี่รสชาติดีมาก แถมเหมือนยังมีสรรพคุณพิเศษอีกด้วย ดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นอีกทีเลย นี่น่ะเป็นชาที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้ แน่นอนว่ามันจะต้องไม่ใช่ชาธรรมดาอย่างแน่นอน ที่แท้ก็เป็นชาของท่านลุงสามนี่เอง มิน่าล่ะ ให้นางดื่มชานี้ทุกวัน นับตั้งแต่วันนี้ การทะลวงสู่เขตแดนสัจจะของนางก็ต้องไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จริงสิพี่13ทำไมข้าไม่เห็นว่าท่านออกจากเรือนแห่งนี้เลยล่ะ เพราะข้าชอบที่จะฝึกบำเพ็ญอยู่แต่ในนี้น่ะ หือพี่13ข้ามาที่นี่ทีไรไม่เห็นพี่จะฝึกบำเพ็ญอะไรเลย ทั้งพลังตบะของท่านก็ยังไม่ถึงไหนด้วย เจ้าไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าพี่น่ะฝึกบำเพ็ญพลังจิตน่ะ เขตแดนพลังจิตสูงเท่าไหร่ เขตแดนพลังตบะก็สูงเท่านั้น หู ถ้างั้นพลังจิตของท่านพี่13ไม่สูง พลังตบะของท่านพี่13เลยอ่อนแองั้นหรอ นี่คือวิธีฝึกบำเพ็ญที่ท่านลุงสามสอนท่านงั้นหรอ ช่างแปลกอะไรเช่นนี้ ใช่แล้ว ความลับของท่านพ่อข้าคือการแสดงความอ่อนแอในช่วงแรก เมื่อรู้แจ้งแล้ว ความสามารถก็จะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว วิธีการฝึกบำเพ็ญนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถฝึกได้ เพราะมันสาหัสมาก นั้นจึงเป็นสาเหตุที่พี่ยังกลับไปตอนนี้ไม่ได้ ข้าแถแบบนี้แล้วหวังว่าเจ้าจะไม่คิดชวนข้ากลับไปอีกนะ เป็นเช่นนี้เอง งั้นต่อไปนี้ข้าจะไม่ชวนพี่13กลับตระกูลอีก แล้วก็จะไม่ให้ใครมารบกวนพี่13ด้วย จางกุยยังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน จางกุยปรากฏตัวแค่ชั่วขณะ ทำให้เราไม่สามารถจัดการฆ่าเขาได้ ตอนนี้เขาหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โชคดีที่ข้าไม่แพร่งพรายออกสู่สาธารณะว่าจางกุยตายแล้ว ข้าพูดเรื่องนี้กับซูเทียนหมิงแค่คนเดียว ติดตามร่องรอยข่าวคราวของเขาอย่างใกล้ชิด ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเล็ดลอดออกจากสายตาของพวกเราได้จริงๆ ท่านพี่13ข้าใกล้จะบรรลุขั้น4ของเขตแดนลี้ลับแล้ว คงต้องกลับไปที่ตระกูลเพื่อทะลวงขั้นก่อน ดีๆ กลับเถอะ พี่13ข้าไปละนะ อือกลับดีๆล่ะ รอให้ซูอวินทะลวงขั้น4ของเขตแดนลี้ลับได้แล้ว ตาเฒ่าซูเทียนหมิงก็คงไม่คิดเรื่องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลฉินอีกหรอกมั้งนะ เฮ้อ วันนี้อ่านเล่มไหนดีนะ เดี๋ยวนะ ความรู้สึกนี้มัน แปรเปลี่ยนทุกสรรพสิ่งสู่สัจจะ นี่คือสัญลักษณ์แห่งสัจจะ ภายใต้เขตแดนสัจจะ ทุกอย่างแทบจะเลือนลาง นี่คือสิ่งที่จำลองมาจากพลังวิญญาณ ท่านสามารถบรรลุเขตแดนสัจจะได้สำเร็จ ระบบขอมอบรางวัลเป็นสัตว์เลี้ยงจินเผิง สัตว์เลี้ยงอีกแล้วหรอ วิหกสวรรค์จินเผิง สัตว์เทพบรรพกาลบินด้วยความเร็วสูง สามารถสั่นสะเทือนเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าได้ สรรพคุณเวอร์ไปไหมเนี่ย ตัวกระเปียกเดียวแค่นี้เนี่ยนะ แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะโตเต็มวัย เมียว จิบจิบ เอาละเอาละ อย่าเพิ่งทะเลาะกัน พวกเราออกไปเล่นที่ลานหน้าบ้านกัน พอข้าทะลวงเขตแดนสัจจะได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกลัทธินั่นอีกแล้ว บางทีข้าอาจจะแค่อาศัยรางวัลที่ได้จากระบบการอยู่บ้านสัก1 ปี ก็อาจจะทะลวงสู่เขตแดนจักรพรรดิได้โดยตรงเลยก็ได้นะ และเมื่อไหร่ที่ข้าสามารถทะลวงสู่เขตแดนจักรพรรดิได้ ทั้งทั่วหนานโจวก็ไม่จำเป็นต้องกลัวผู้ใดอีกต่อไปแล้ว อยู่บ้านตลอดเวลาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องดี ต้นนี้ต้องตัดแต่งกิ่งมันซะหน่อย วันธรรมดาแบบนี้ แค่มีแม่บ้านสักคนก็คงจะมีความสุขไม่น้อย ท่านดูมีความสุขกับการได้ดูแลกระถางต้นไม้ ระบบขอมอบรางวัลเป็น ตำราหมื่นวิญญาณและตำราหมื่นโอสถ ระบบสุ่มรางวัลมาให้อีกแล้วเหรอเนี่ย เจ๋งไปเลย ตำราหมื่นวิญญาณเป็นตำราที่บันทึกสมุนไพรวิญญาณและทุกสรรพวิญญาณทั้งหมดที่เคยปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ ผู้อ่านตำราหมื่นวิญญาณจะสามารถสัมผัสรับรู้ถึงสมุนไพรวิญญาณและทุกสรรพวิญญาณในโลกใบนี้ได้ แม้ว่าสมุนไพรบางอย่างจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็เถอะ สมุนไพรวิญญาณทุกชนิดทุกสรรพวิญญาณ สรรพคุณและวิธีการนำไปใช้ ล้วนมีบันทึกอยู่ในตำราหมื่นวิญญาณเล่มนี้ ตำราหมื่นโอสถมีการบันทึกเกี่ยวกับสูตรใบสั่งยาและวิธีการหลอมโอสถอยู่นับไม่ถ้วน แม้กระทั่งสูตรใบสั่งยาที่หายสาบสูญไปนานก็ยังมีอยู่ในตำราเล่มนี้ หนาเอาเรื่องเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเอาไว้อ่านฆ่าเวลาก็ไม่เลวเลย ซูอวิ๋นน่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับสูตรใบสั่งยาและการหลอมโอสถในตำราเล่มนี้ได้ เผื่อมีสูตรบางตัวที่สามารถเข้ากับการบำเพ็ญตบะของนางได้ ก็จะช่วยให้นางก้าวหน้าได้เร็วมากขึ้น หากนางเรียนรู้ได้สำเร็จ ตำแหน่งของนางในตระกูลซูก็น่าจะเหนือกว่าซูฉินได้แล้ว เท่านี้ก็ไม่มีใครข่มขู่ข่มเหงนางได้อีก หากตาแก่ซูเทียนหมิงรู้เรื่องนี้ เขาจะต้องไม่ยอมให้ซูอวิ๋นออกจากตระกูลซูเป็นแน่ ผู้พิทักษ์ที่ตกตายในเมืองซูแห่งแคว้นสิน เรื่องนี้ยากที่จะพูดได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลซู เหนียนซ่ง ไม่ใช่ว่าผู้พิทักษ์ถูกผู้แข็งแกร่งของแคว้นฉินเล่นงานหรอกหรอ มันก็พูดยาก สถานการณ์ที่แท้จริงเช่นไรก็ไม่มีผู้ใดสามารถบอกได้ นอกจากนี้หากไม่ใช่เพราะการกวาดล้างของตระกูลซู คงไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น ผู้อาวุโสลัทธิกว่า10 คนในแคว้นจื่อเยว่ถูกกำจัดแม้แต่ผู้นำลัทธิถูกโจมตีอย่างหนัก ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากตระกูลซูทำลายโครงสร้างรากฐานของลัทธิ เรียกรวมตัวเหล่าผู้อาวุโส บัญชีนี้เราต้องให้ผู้นำตระกูลซูชดใช้อย่างสาสม